สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับแล้วฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมครับสำหรับรายละเอียดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกกับพักยก77ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปนี้3คู่จากลีกใหญ่ทั้งหมดนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับเกาโชซิราอิตาลีซามโดเรียอันดับ18จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงนาโปลีซามโดเรียมี9คะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกชนะซาซูโรมา 2-1 ครับตัวหลักๆโทมัสลินคอนคุมตรงกลางนะครับกองหน้ามีซามแลมเมอร์เล่นกับมาโนโลกัปเบียดินีครับเจอกับนาโปลีทีมจ่าฝูง41 แต้มเกมล่าสุดสะดุดแพ้เกมแรกในลีกในฤดูกาลนี้ครับบุกไปแพ้อินเตอร์มา 0-1 นะครับแถมควิชาควาลัสเคเลียครับแนวรุกตัวเก่งเจ็บลงไม่ได้คืนนี้ตัวหลักๆก็เปียเตอร์ซิลินสกี้ครับมาเตโอโปลิตาโนเออร์วิงโลซาโนข้างหน้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนาโปลีเอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือนบุกถล่ม 4-0 ครับก่อนเกมนาโปลีบุกมาเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆนาโปลีดีกว่าจริงครับแต่ว่าซามโดเรียพอหลังบอลโลกกลับมาชนะได้เรียกความมั่นใจส่วนนาโปลีนี่ต้องดูว่าพอแพ้อินเตอร์ปุ๊บจะสะดุดเลยหรือเปล่าครับการที่ต้องบุกมายิง2ลูกวันนี้เยอะไปครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจซามโดเรียมีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์ซามโดเรียนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับลาลิกาสเปนเซบีย่าทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่เซบีย่า12 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเซลตาบิโกมา 1-1 นะครับคืนวันนี้มีตัวแบน2คนตัวเจ็บอีกเพียบเลยครับตัวหลักๆก็จะเป็นโอลิเวอร์ตอเลสพวกมาโกสอาคุนยาซูโซราฟาเมียนะครับข้างหน้าเป็นยูเซฟเอนเนซิรีเจอกับเกตาเฟ่17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมายอก้ามา 2-0 นะครับสภาพทีมสมบูรณ์เลยครับคาร์เลสอาเลนาคู่ข้างหน้าเป็นเออร์เนสอูนาวกับบอคามายอราวนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเซบีย่าเอาชนะไปกลับก่อนเกมเขายกให้เซบีย่าเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเซบีย่าเล่นไปเล่นมาจะตกชั้นเอานะครับไม่น่าเชื่อครับอยู่รองบ๊วยแต่ผมว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแม้ว่าตัวเจ็บเยอะแต่ว่าตัวที่เหลือเกรดบอลทุกอย่างเล่นในบ้านด้วยครับผมว่าเกมแบบนี้ต้อง3คะแนนครับวัดใจเซบีย่านะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับปิดท้ายที่เวลาตี 2:45 อีกคู่หนึ่งในเซเรียอานะครับเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับโรม่านี่เป็นบิ๊กแมตช์เลยครับมิลาน36 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะซาลานิตาน่ามา 2-1 นะครับเซฟาโนปิโอลี่ครับกุนซือก็เตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักห้องเครื่องอย่างซานโดโตนาลีอิสมาเอลเบนนาแซครับแนวรุกก็มีราเฟลเลอาบราฮิมดิอาสหน้าเป้าเป็นโอลิเวียชิรูเหมือนเดิมเจอกับโรม่า30 แต้มเเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะโบโลญญามา 1-0 นะครับโจเซ่มูรินโญ่เตรียมใช้งานไบรอันคริสตันเด้ครับแนวรุกลอเรนโซเปเยกินีเปาโลดิบาล่านิโคโลซานิโอโลนะครับข้างหน้าเป็นทัมมี่อับราฮัมฤดูกาลที่แล้วเจอกันมิลานเอาชนะไปกลับในบ้าน 3-1 เกมเยือนบุกชนะ 2-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเอซีมิลานเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆจริงๆโรม่าช่วงหลังสะดุดบ่อยนะครับเพียงแต่ว่าหลังบอลโลกกลับมาชนะส่วนมิลานนี่ตามหลังนาโปลี5แต้ม แล้วก็ฟอร์มเนี่ยชนะ3จาก4เกมครับเอาง่ายๆก็ต้องพยายามไล่จี้นาโปลีนะครับลงเล่นทีหลังด้วยครับผมว่าชั่วโมงนี้โรม่าอาจจะได้สู้แบบเบียดๆแต่ว่าทีเด็ดทีขาดเป็นของ AC มิลานครับเกมนี้เล่นในบ้านวัดใจมิลานครับจะเบียดชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป3ทีมชอบซามโดเรียเซบีย่าและ AC มิลานนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ